จริงๆบอกว่าโรงรับจำนำสมัยใหม่อ่ะคือมันทันสมัยแล้วมันง่ายสะดวกตั้งแต่ที่เคยเห็นมาเลยนะฉันเห็นสาขาเขาเปิดเยอะมากแล้ววันนี้โบมาสาขาใหม่นะคะ
เธอ
ที่นครปฐมพาไปดูว่าโรงรับจำนำแบบใหม่มันเป็นยังไงทุกคนเป็นโรงรับจำนำแบบที่รับทรัพย์แบบหลากหลายจริงๆนะคะแล้วก็มีสินค้าที่หลุดจำนำด้วยเข้ามาพี่พนักงานบริการดีมากค่ะแล้วมันแบบมันที่ใหม่อ่ะทุกคนมันสะอาดมากมันใหม่จริงจะเป็นของที่หลุดจำนำนะคะ
ผม เขา เข้า ตรงนี้
สามารถมาช็อปได้นะคะเขามีรถด้วยนะแหวนทั้งกำไลนะคะ
ทั้ง
นาฬิกามีหมดเลยเชื่อว่ามันไม่เหมือนโรงรับจำนำแบบสมัยก่อนที่เราเคยเห็นนะจากที่เข้ามาที่โรงรับจำนำนะคะ
ไม่น่าเชื่อ หลัง
เราสามารถเอาของค่ะให้พี่เขาได้เลยพร้อมแบบบัตรประชาชนเลยนะจ๊ะแล้วพี่เขาก็จะประเมินราคาให้เดี๋ยวพี่เขาจะประเมินให้แบบว่าเราได้เท่าไหร่อะไรอย่างงี้แล้วก็อย่าลืมสแกนลายนิ้วมือด้วยนะจ๊ะจากสแกนลายนิ้วมือเสร็จนะคะ
ไป และ หลังจาก
ก็รับเงินค่ะพร้อมตั๋วจำนำได้เลยแค่นี้เองอะแกง่ายมากรู้สึกเหมือนมาใช้บริการที่แบบธนาคารอะทุกคนจะเลือกรับแบบเงินสด
มาก
หรือว่ารับผ่านแบบโอนเข้าแอปธนาคารก็ได้นะนี้เขาจะเป็นของหลุดจำนำนะคะ
นะ
อย่างที่บอกโทสวยมากแล้วถ้าสแกนก็คือแบบมีส่วนลดด้วยสะดวกรวดเร็วใช่ปะแล้วปลอดภัยด้วยนะเขามีแอปพลิเคชันนะคะส่งดอกทางออนไลน์ได้เลยเจ้าแรกในไทยด้วยนะโทรแอป
สะ เป็น
Easy Smart นะคะจ่ายดอกเพิ่มผ่อนต้นซื้อของหรือประเมินราคาออนไลน์ก็ได้ที่
ได้
อีซี่มันนี่ โรงรับจำนำเอกชนนะคะ ที่มีสาขาที่เยอะมากต้องห่วงนะจ๊ะว่าเขาเนี่ยดูแลทรัพย์สินของทุกคนด้วยมาตรฐานที่มีแบบ ISO นอกจากจะรับจำนำแล้วนะจ๊ะเขายังมีบริการขายทองคำด้วยน้ำหนักเต็มค่ะฟรีค่ากำเหน็จอีกด้วยนะจ๊ะอย่าลืมแวะมาใช้บริการกันได้ที่โรงรับจำนำ
นอก จ๋า
อีซี่มันนี่ นะจ๊ะสาขานครปฐมนะทุกคนไกลโลตัสจ้าสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยใกล้บ้านนะ
หรือใคร